วัคซีนสำหรับไก่มีหลายชนิด การเก็บรักษาและวิธีใช้แตกต่างกัน วัคซีนชนิดเชื้อเป็น มีทั้งเก็บในตู้แช่แข็ง ลบเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส และเก็บในตู้เย็นปกติ สองถึงแปด องศาเซลเซียส วัคซีนเชื้อตาย เก็บในตู้เย็นปกติ สองถึงแปด องศาเซลเซียส วัคซีนเชื้อเป็นแบบพึ่งพาเซลล์ ในที่นี้จะหมายถึงวัคซีนชนิดรีคอมบิแนนต์และวัคซีนมาเล็กซ์ เก็บในถังไนโตรเจนเหลว ลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียส วัคซีนรีคอมบิแนนต์หรือวัคซีนเวกเตอร์คืออะไร วัคซีนรีคอมบิแนนต์ที่จะกล่าวถึงทั้งหมดต่อไปนี้ เป็นวัคซีนชนิดพึ่งพาเซลล์ ซึ่งก็คือวัคซีนที่ต้องเลี้ยงเชื้อให้มีชีวิตอยู่ในเซลล์เพาะเลี้ยงตลอดเวลา วัคซีนรีคอมบิแนนต์คือ วัคซีนที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีฝากพันธุกรรม เริ่มจากเลือกชิ้นส่วนพันธุกรรมจากไวรัสเป้าหมายนำใส่เข้าไปในตัวเชื้อไวรัสที่จะเป็นตัวรับฝาก หรือที่เรียกว่าเวกเตอร์ โดยส่วนพันธุกรรมจะทำหน้าที่ผลิตโปรตีนของเชื้อเป้าหมาย ซึ่งไวรัสเวกเตอร์ในที่นี้ก็คือ เอช วี ที หรือ Herpes Virus of Turkey เมื่อวัคซีนเวกเตอร์ เอช วี ที เข้าทำงาน วัคซีนจะติดเข้าสู่เซลล์ลูกไก่ โดยมีโปรตีนของเชื้อเป้าหมายอยู่ด้วย ลูกไก่จึงได้รับทั้งวัคซีนป้องกันโรคมาเร็กซ์ ซีโร่ไทป์ สาม เอช วี ที และโปรตีนของเชื้อไวรัสเป้าหมายนั้นๆไปด้วย ซึ่งจะสามารถกระตุ้นให้ลูกไก่เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันทั้งต่อเชื้อเวกเตอร์และเชื้อเป้าหมาย ขณะที่ฉีดวัคซีนตัวเชื้อต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์และมีชีวิตอยู่เท่านั้น วัคซีนจึงจะสามารถทำงานได้ เชื้อเวกเตอร์จึงมีความสำคัญมากเช่นเดียวกัน ดังนั้น เอช วี ที ที่เป็นเวกเตอร์ควรมีความสามารถในการติดเข้าเซลล์และแพร่กระจายไปทั่วร่างกายได้ เอช วี ที ควรมาจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้ และควรมีผู้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนต่างๆของการเตรียมวัคซีนชนิดนี้ วิธีการจัดการกับวัคซีนชนิดพึ่งพาเซลล์ การจัดการกับวัคซีนชนิดพึ่งพาเซลล์ หรือในที่นี้คือวัคซีนรีคอมบิแนนต์ เอช วี ที มีขั้นตอนเฉพาะที่สำคัญและต้องใส่ใจเป็นอย่างมากวัคซีน Recombinant เอช วี ที นับว่าเป็นวัคซีนมาเร็กซ์ วัคซีนเพาะเลี้ยงในเซลล์มีชีวิต ซึ่งต้องให้ความใส่ใจและระมัดระวังในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การขนส่ง เก็บรักษา ต้องอยู่ในอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหก องศาเซลเซียสเท่านั้น รวมไปถึงวิธีการเตรียมและการฉีดวัคซีนก็สำคัญมากเช่นเดียวกัน หลังจากที่รับวัคซีนควรทำการตรวจสอบระดับความสูงของไนโตรเจนเหลวที่บรรจุในถังว่ามีเพียงพอปิดฝาถังด้านในและด้านนอกให้สนิทเก็บวัคซีนไว้ในถังตลอดเวลา และเปิดออกมาใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น Pay Full Get Full The Mission คือพันธกิจของ Zoetis ในการดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจัดส่ง เก็บรักษา เตรียมและฉีดวัคซีน รวมถึงดูแลสุขภาพไก่อย่างต่อเนื่อง จนถึงที่ฟาร์ม เพื่อให้มั่นใจได้ว่าวัคซีนที่มีคุณภาพจะส่งไปถึงตัวลูกไก่ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ สถานที่เตรียมวัคซีนและอุปกรณ์อื่นๆสถานที่เตรียมวัคซีนควรแยกเป็นสัดส่วน ห้องสามารถทำความสะอาดฆ่าเชื้อได้แบบทั่วทั้งห้อง และถ้าเป็นไปได้ควรเป็นห้องความดันบวก เพื่อลดการปนเปื้อนจากอากาศด้านนอก และห้องเตรียมวัคซีนไม่อยู่ใกล้กับบริเวณออกลูกไก่ ก่อนเริ่มใช้วัคซีนให้เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม ได้แก่ถุงมือกันความเย็น กระบอกฉีดยาขนาด สิบ ซีซี เข็มเบอร์ สิบแปด แบบใช้แล้วทิ้ง น้ำยาละลายวัคซีนเฉพาะที่ใช้กับวัคซีนมาเล็กซ์ น้ำสะอาด ภาชนะบรรจุน้ำ อุปกรณ์ตรวจสอบอุณหภูมิน้ำ นาฬิกาจับเวลา สเปรย์แอลกอฮอล์ และกระดาษทิชชู่เนื้อหนา การเตรียมตัวก่อนเริ่มละลายวัคซีนชนิดพึ่งพาเซลล์ Process C เริ่มจากผู้ปฏิบัติงานต้องล้างมือให้สะอาด ตามด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์บนฝ่ามือทั้งสองข้าง รอจนมือแห้งสนิท จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่ศูนย์ Process Zero หรือ Process C Process C คือขั้นตอนการเตรียมพร้อม ก่อนจะเริ่มไปถึงถังเก็บวัคซีน โดยเช็ดทำความสะอาด ถุงน้ำยาละลายวัคซีน น้ำยาละลายวัคซีนจะต้องเป็นชนิดที่ใช้เฉพาะกับวัคซีนมาเร็กเท่านั้น ซึ่งจะมีสีแดงใส น้ำยาละลายนี้เก็บรักษาในที่ร่ม อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และไม่ต้องแช่เย็น เตรียมเข็มเบอร์ สิบแปด จำนวน สอง เล่ม และกระบอกฉีดยา สอง อัน นำเข็มต่อเข้ากับกระบอกอย่างละชุด จากนั้นนำไปดูดน้ำยาละลาย ออกมาปริมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ซีซี ดึงเข็มพร้อมกระบอกฉีดออกจากถุงน้ำยาละลาย ปิดปลอกเข็ม วางพักไว้ในถาดพลาสติก หรือสแตนเลสที่ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อไว้ก่อนแล้ว จากนั้นทำแบบเดิมซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสุดท้ายจะต้องมีกระบอกฉีดพร้อมเข็มเบอร์ สิบแปด ที่มีน้ำยาละลายวัคซีนอยู่ด้านในจำนวนทั้งสิ้น สอง ชุด เป็นอันสิ้นสุด Process C หากต้องการเติมสารหรือวัคซีนอื่น เช่น วัคซีนกัมโบโลที่ใช้ในโรงฟักเพิ่มเข้าไป ให้ผสมหลังจากสิ้นสุด Process C เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนข้อควรปฏิบัติและระมัดระวังในการเตรียมวัคซีน ข้อควรปฏิบัติและระมัดระวังทั้งหมด เรียกเป็น Zoetis Control Point หรือ ซี ซี พี นับเป็นปัจจัยสำคัญอย่างมากที่ส่งผลต่อวัคซีนได้ ซี ซี พี ข้อที่ หนึ่ง เตรียมอุณหภูมิน้ำที่ใช้ละลายวัคซีนให้ได้ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส น้ำที่เตรียมควรมีปริมาณพอสมควร และภาชนะบรรจุน้ำควรมีพื้นที่หน้าตัดกว้าง เพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนอุณหภูมิได้ดี หากใช้ระบบอัตโนมัติในการบอกอุณหภูมิ แนะนำให้นำเทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดวางลงในน้ำด้วย เพื่อใช้ตรวจสอบว่าอุณหภูมิบนหน้าจอถูกต้อง สวมใส่อุปกรณ์ป้องกันใบหน้าและดวงตา สวมถุงมือป้องกันความเย็น จากนั้นเปิดฝาถังไนโตรเจนออก ดึงก้านกระบอกใส่วัคซีนขึ้นมาช้าๆ ดึงก้านตัวหนีบหลอดวัคซีนที่อยู่ในกระบอกขึ้นมา แล้วดึงหลอดแก้วบรรจุวัคซีนหลอดบนสุดออกมาจากตัวหนีบ นำหลอดแก้ววัคซีนใส่ลงในน้ำที่เตรียมไว้ทันที อย่าลืมปิดฝาถังไนโตรเจน และกลับมาตรวจสอบความเรียบร้อยทุกครั้ง ซี ซี พี ข้อที่สอง คือเวลาที่ใช้ในการละลายวัคซีนต่อหลอดต้องไม่เกิน เก้าสิบ วินาที จับด้านปลายเรียวของหลอดแล้ววาดมือเบาๆ ไปตามเส้นรอบพื้นที่ของภาชนะบรรจุน้ำ ห้ามเขย่าหรือสะบัดหลอดวัคซีนเด็ดขาด แนะนำให้หยิบวัคซีนออกมาละลาย ครั้งละไม่เกิน หนึ่งถึงสอง หลอด และควรวางตัวจับเวลาไว้ในจุดที่เห็นได้ชัดเจน เมื่อวัคซีนละลายเป็นน้ำทั้งหลอดแล้ว ใช้กระดาษทิชชู่เนื้อหนา เช็ดรอบหลอดให้แห้ง ให้หลอดแก้วอยู่ในแนวตั้งขึ้นตลอดเวลา ถ้ามีวัคซีนบางส่วนติดค้างในส่วนปลายเรียวด้านบนให้ดีดเบาๆ เพื่อไล่วัคซีนลงมาด้านล่าง จับฐานหลอดแก้วให้มั่นคง แล้วหักปลายเรียวด้านบนทิ้งไป ซี ซี พี ข้อที่ สาม คือใช้เวลา ห้า วินาทีในการดูดวัคซีนอย่างเบามือ และต้องใช้กระบอกฉีดที่มีน้ำยาละลายวัคซีนบรรจุอยู่ในการดูดวัคซีนขึ้นมาเท่านั้น ระยะเวลาตั้งแต่ดูดวัคซีนขึ้นมาจากหลอด ใส่กลับเข้าไปในถุงน้ำยาละลาย และล้างหลอดวัคซีน รวมแล้วต้องไม่เกิน หกสิบ วินาทีนำกระบอกฉีดชุดที่หนึ่งที่บรรจุน้ำยาละลายวัคซีนที่เตรียมไว้ ดูดวัคซีนทั้งหมดขึ้นจากหลอด จากนั้นนำกระบอกฉีดที่มีวัคซีนกับน้ำยาละลายผสมกันเรียบร้อยแล้ว ฉีดใส่กลับเข้าไปในถุงน้ำยาละลายวัคซีนถุงเดียวกับที่ดูดออกมานำกระบอกฉีดชุดที่สองที่บรรจุน้ำยาละลายเตรียมไว้ แล้วล้างหลอดแก้ววัคซีน โดยให้ปล่อยน้ำยาละลายให้ไหลลงไปจากปากหลอดวัคซีนแนบกับด้านในหลอดแก้ว แล้วหมุนเข็มไปรอบๆให้น้ำยาละลาย สัมผัสกับผนังด้านในหลอดทั้งหมด จากนั้นดูดกลับขึ้นมาแล้วปล่อยลงไป ล้างหลอดแบบนี้ซ้ำๆอย่างน้อย สามถึงห้า รอบ และดูดขึ้นมานำทั้งหมดใส่กลับเข้าถุงน้ำยาละลายถุงเดิม ใช้กระบอกวัคซีนชุดที่สองในการดูดสารละลายวัคซีนจากถุงน้ำยาละลาย ห้าถึงสิบ ซีซี และฉีดกลับเพื่อผสมให้เข้ากันดีอีกครั้ง พลิกถุงน้ำกลั่นเอียงไปมาเบาๆ ทำการบันทึกเวลาที่เตรียมเสร็จ เขียนไว้บนถุงน้ำยาละลาย ซี ซี พี ข้อที่สี่ เวลาตั้งแต่วัคซีนละลายเป็นน้ำจนกระทั่งใช้วัคซีนหมดถุงต้องไม่มากกว่า หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ชั่วโมง ทั้งนี้ขึ้นกับอุณหภูมิของห้องฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนในโรงฟัก การฉีดวัคซีนชนิดพึ่งเซลล์ ทั้งวัคซีนมาเล็กซ์และวัคซีน Recombinant เอช วี ที ทำได้ สอง วิธีคือ ฉีดเข้าใต้ผิวหนังของลูกไก่อายุ หนึ่ง วัน ด้วยปริมาณ ศูนย์จุดสอง ซีซี ต่อตัว คอยสังเกตว่าฉีดเข้าเต็ม ศูนย์จุดสอง ซีซี หากไม่มั่นใจให้ฉีดซ้ำ ฉีดเข้าไข่ฟักที่อายุตัวอ่อนในไข่ช่วง สิบแปดถึงสิบเก้า วัน ด้วยปริมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ซีซี ต่อฟอง แนะนำให้ฉีดด้วยเครื่องฉีดวัคซีนในไข่ฟักแบบอัตโนมัติ และควรเลือกเครื่องฉีดที่ได้รับการยอมรับ ใช้แพร่หลายไปทั่วโลกมาอย่างยาวนาน มีทีมสัตวแพทย์ และวิศวกรคอยดูแลในทุกขั้นตอน การประเมินสุขภาพไก่ด้วยสัตวแพทย์ และจัดการข้อมูลด้วยแอปพลิเคชัน วางใจให้ทีมสุขภาพไก่ของโซเอทิสดูแลสุขภาพไก่ตั้งแต่ที่โรงฟักจนถึงฟาร์ม ช่วยตรวจสอบและให้การประเมินด้านสุขภาพ พร้อมทั้งให้บริการจัดการด้านข้อมูล โดยยึดถือความปลอดภัยของข้อมูลเป็นสำคัญ ด้วยการใช้แอปพลิเคชัน PoultryView สามร้อยหกสิบ ห้องปฏิบัติการโซเอทิส ทีมสัตวแพทย์และห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า จะช่วยฟาร์มในการประเมินสุขภาพและวางแผนโปรแกรมวัคซีนที่เหมาะสม Pay Full Get Full The Mission ลงทุนไปกับวัคซีนหนึ่งโดส ไก่ได้วัคซีนเต็มหนึ่งโดสเช่นกัน โซเอทิส ดูแลในทุกขั้นตอน เพื่อให้มั่นใจได้ว่าวัคซีนที่ใช้มีคุณภาพและส่งไปถึงตัวลูกไก่ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ด้วยเครื่องคัดไข่ลมและฉีดไข่ฟักอัตโนมัติของโซเอทิส ในชื่อแบรนด์ เอ็ม เบล็กซ์ ที่เชี่ยวชาญในเทคโนโลยีนี้มากกว่า สามสิบ ปี ช่วยให้การฉีดวัคซีนมีความแม่นยำและรวดเร็ว ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการจัดการในโรงฟัก แอปพลิเคชัน Poultry View สามร้อยหกสิบ จาก Zoetis ที่ช่วยในการจัดการข้อมูล ประเมินความพร้อมด้านสุขภาพ ตั้งแต่โรงฟักไปจนถึงฟาร์ม ทีมสัตวแพทย์และห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า จะช่วยฟาร์มในการประเมินสุขภาพ และวางแผนโปรแกรมวัคซีนที่เหมาะสม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมวิศวกรและสัตวแพทย์ของ Zoetis ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านช่องทางออนไลน์ของ ไลน์ Official Account at Poultry Sharing.